วันนี้เวลา 17:39 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังศาลาอาคารอเนกประสงค์หน้าวัดอุโมงค์ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนในการประทานถุงยังชีพพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนซึ่งจังหวัดลำพูนประสบสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากอิทธิพลของพายุซูลิกที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2567 มีราษฎรได้รับผลกระทบ 8 อำเภอ 40 ตำบล 269 หมู่บ้าน 8 ชุมชน 6,749 ครัวเรือนบ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ตลอดจนพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายราษฎรขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภคส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวัน เบื้องต้นหน่วยงานในจังหวัดลำพูนทุกภาคส่วนได้บูรณาการดำเนินการช่วยเหลือราษฎรแล้ว ในส่วนของอำเภอเมืองลำพูนมีราษฎรได้รับผลกระทบ 15 ตำบล 122 หมู่บ้าน 8 ชุมชน 3,946 ครัวเรือนซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้ดำเนินการทำความสะอาดบ้านเรือนราษฎรและให้ความช่วยเหลือแล้วบางส่วน การได้รับถุงยังชีพพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างหาที่สุดมิได้